บทที่ 46 แม้ว่าจะมีคำไม่มากแม้ว่าเสียงจะเล็กลงตราบใดที่ไม่มีคนโง่รันสามารถคาดเดาบางสิ่งผ่านเสียงคำรามของผู้จัดการร้านได้ในตอนนี้ รันไม่ได้พูดว่าเธอฉลาดแต่เธอก็ไม่ได้โง่อย่างแน่นอน เธอเข้าใจในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยคำพูดไม่กี่คำ ปรากฏว่าหลินยี่เพิ่งโกหกเธอว่าเขาไม่มีคำสั่งและเขาสามารถหยุดพักได้ชั่วขณะหนึ่ง เขาไม่ได้ห่วงตัวเองเลยเขาจงใจโกหกเพื่อหลอกฉัน จะมีช่วงพักระหว่างชั่วโมงทำงานได้อย่างไร ฉันมันโง่มากฉันไม่สามารถแม้แต่จะสังเกตสิ่งนี้ได้ ไม่น่าแปลกใจที่ฉันไม่สนใจคนอื่น แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว รันตอนนี้โทษตัวเองมากแต่ก็รู้สึกประทับใจเล็กน้อยจู่ๆกระแสน้ำอุ่นก็พุ่งเข้ามาในหัวใจของเธอ เธอทำการเปรียบเทียบระหว่างคุโดและหลินยี่โดยไม่รู้ตัว เพื่อที่จะคลี่คลายคดีเขาไม่สนใจเธอและปล่อยให้เธออยู่คนเดียว คนหนึ่งคือการปลอบโยนเธอและละทิ้งงานที่ทำอยู่แม้กระทั่งการโกหกเพื่อปลอบโยนฉัน ชายสองคนสร้างความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเบาและหนักกว่าในพริบตา ยิ่งฉันอยากจะคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ รันก็ยิ่งรู้สึกหวั่นไหวมากขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้เธอร้องไห้หนักขึ้น หลังจากที่หลินยี่วางสายแล้วเขาก็ยื่นทิชชู่อีกครั้งและถามอย่างกังวลว่าทำไมเธอถึงร้องไห้มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันสบายดี รันหยิบทิชชู่จากมือของหลินยี่ปาดน้ำตาแล้วพูดว่านายไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉันฉันสบายดี นายยังต้องไปทำงานกลับไปซะ ฉันว่างแล้ว ไม่เป็นไร หลินยี่ยิ้มและพูดว่าเจ้านายดีมากอย่าดูคำพูดของเขาอย่างดุเดือด ในความเป็นจริงเขาดีต่อพนักงานมากและไม่เคยหักเงินงานของเรา เมื่อฉันมาทำงานสายเขาไม่ได้พูดอะไรก็ได้เดี๋ยวผมรีบไปจะไม่ให้ลูกค้ารอนาน แค่นั้นแหละ รันพยักหน้าเล็กน้อยเธอรู้สึกว่าหลินยี่พูดแบบนี้โดยเจตนาเพื่อป้องกันตัวเองจากความรู้สึกผิด บูมบูมบูมทันใดนั้นมีคนมาเคาะผนังแก้วกาแฟ รันเหลือบมองออกไปนอกกำแพงแก้วโดยไม่รู้ตัว และเห็นชายวัยกลางคนยืนอยู่ข้างนอกด้วยใบหน้าที่ไม่ดีเคาะกระจกอย่างแรง รันชะงักไปครู่หนึ่งสงสัยว่าชายวัยกลางคนกำลังทำอะไรอยู่ ขอโทษนะรัน ออกไปดูก่อน หลินยี่พูดอย่างเขินอายแล้วหยิบกุญแจบนโต๊ะออกจากที่นั่งอย่างเร่งรีบวิ่งออกไปข้างนอกและพูดคุยกับชายวัยกลางคน ข้ามกำแพงกระจกรันไม่ได้ยินสิ่งที่พวกเขากำลังพูด เธอเพิ่งเห็นการแสดงออกของสำนึกผิดของหลินยี่และเขาก็ก้มลงและโค้งคำนับทัศนคติของเขาถ่อมตัวมาก เมื่อเห็นรูปลักษณ์ของหลินยี่รันก็สะดุ้งจ้องมองอีกฝ่ายด้วยความงุนงง เพราะในความประทับใจของรันหลินยี่เป็นคนเย็นชาแบบนั้นเขามีใบหน้าเคร่งขรึมเผยให้เห็นอารมณ์ของฉันไม่ต้องการที่จะสนใจคุณไปทั่วทั้งร่างกายของเขาเพียงบางครั้งต่อหน้าพวกเธอจะแสดงด้านที่อ่อนโยน อย่างไรก็ตามตอนนี้เขากำลังขอโทษชายวัยกลางคนด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เขาไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้แต่เป็นเพราะฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะเขาต้องกังวลเกี่ยวกับฉัน เขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากงานที่ทำอยู่เพื่อปลอบโยนฉันโดยเฉพาะ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้รันก็รู้สึกผิดมากทันที เธอคิดว่าทุกอย่างได้รับการแก้ไขแล้วและสถานการณ์ปัจจุบันเกิดขึ้นจากเธอโดยสิ้นเชิง เมื่อเห็นหลินยี่มอบกุญแจให้อีกฝ่ายรันก็รู้ว่าเธอพูดถูกชายวัยกลางคนคนนั้นต้องเป็นผู้จัดการร้านและความคิดเกี่ยวกับความรู้สึกผิดของเธอก็แรงขึ้น หลังจากที่หลินยี่มอบกุญแจให้อีกฝ่ายเขาก็หยิบซองจดหมายจากกระเป๋าของเขาออกมาแล้วยื่นให้อีกฝ่าย สิ่งนี้ทำให้รันตกใจเล็กน้อยเธอมองดูรูปร่างโดยประมาณของผ้านวมที่อยู่ภายในซองจดหมายอย่างระมัดระวังมันเป็นสี่เหลี่ยม และมันก็ยังค่อนข้างหนา เงินเหรอ จากนั้นติดต่อสิ่งที่หลินยี่พูดกับตัวเอง ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก ผู้จัดการร้านไม่อ่อนโยนเลยเขามีบุคลิกที่แย่มาก มิฉะนั้นเขาจะไม่จงใจวิ่งไปรับกุญแจจากหลินยี่หรือแม้แต่ทำให้เขาน่าเกลียดต่อหน้าผู้คนมากมาย นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องโกหกที่ผู้จัดการร้านไม่เคยหักค่าจ้าง เขาคงจะเป็นเจ้านายใจดำที่จะหักค่าแรงของเขาทันทีที่เขาเห็นปัญหาเล็กน้อยของคนอื่น ซองจดหมายในมือของหลินยี่น่าจะเป็นเงินเดือนของเขาใช่ไหม แต่เงินเดือนที่จ่ายไปแล้วรับคืนมาได้ไหม แม้ว่ารันจะไม่ได้ศึกษากฎหมายอย่างเป็นระบบแต่เธอก็มีโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นรันจึงรู้ว่าเธอไม่สามารถนั่งตรงนั้นได้อีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงลุกขึ้นยืนและเดินออกไปข้างนอกทันที บทที่ 47 ผมขอโทษจริงๆที่ขอให้คุณมาที่นี่โดยเฉพาะหลินยี่พูดกับผู้จัดการร้านอย่างเขินอาย ฉันบอกว่านายอยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอฉันต้องมาหาไหม ผู้จัดการร้านกล่าวอย่างไม่พอใจเล็กน้อย ผมขอโทษนะหลินยี่โค้งคำนับอีกครั้งและขอโทษ เขาพูดว่าจริงๆแล้ว ฉันแค่โกหกผู้จัดการร้าน ฮะ ผู้จัดการร้านตกตะลึงครู่หนึ่งศีรษะของเขาไม่สามารถตอบสนอง ไม่มีอุบัติเหตุทางรถยนต์ และไม่มีความขัดแย้งกับเจ้าของรถหลินยี่สารภาพว่าฉันเพิ่งบังเอิญไปเจอผู้หญิงที่ฉันชอบก็เลยนายทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ผู้จัดการร้านขมวดคิ้วและพูดอย่างไม่พอใจว่าถึงจะชอบก็เถียงไม่ได้ระหว่างที่ทำงาน ทิ้งเบอร์ไว้ก่อนแล้วค่อยมองหาหลังเลิกงานก็ไม่สายเกินไปสำหรับเธอ ถ้าทำเช่นนี้ลูกค้าจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อร้านของเรา เมื่อกี้ลูกค้าบ่นว่าคุณส่งอาหารไม่ตรงเวลา ดังนั้นซาโต้จึงไม่มีเวลาหายใจและไปส่งอาหารอีก ก่อนจะทำอะไรต้องคิดถึงคนอื่นคิดก่อน อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ เมื่อเผชิญกับคำเทศนาของผู้จัดการร้านหลินยี่ยอมรับอย่างนอบน้อม ผู้จัดการหลินยี่เห็นว่าเขาบ่นมากแล้วและต้องขัดจังหวะเขา หือ มีอะไรเหรอ ผู้จัดการร้านได้ตอบกลับ หลินยี่ยื่นกุญแจให้พร้อมกับแสดงความขอโทษ ฉันทำให้คุณลำบาก นอกจากนี้ฉันมีความกรุณา เป็นคำขอที่ไม่หยุดยั้งแบบไหน ผู้จัดการร้านถามพร้อมรับกุญแจ แน่นอนฉันยังไม่เหมาะกับงานนี้ หลินยี่โค้งคำนับอีกครั้งและกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของคุณ ผู้จัดการร้านชะงักไปครู่หนึ่งใบหน้าของเขาก็มืดลงไม่พอใจอย่างมาก เมื่อวานสมัครงานลาออกวันนี้ยังอยากตบแต่ทิ้งไปหลังจากสั่งเสีย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครทุกคนจะรู้สึกขุ่นเคืองใช่ไหม อันที่จริง ฉันเป็นคนรุ่นที่สองที่ร่ำรวย หลินยี่มองขึ้นไปที่ผู้จัดการร้านด้วยความโกรธบนใบหน้าของเขาและกล่าวขอโทษ ฉันอยากจะเป็นอิสระสักพักและฉันไม่ต้องการที่จะพึ่งพาพ่อแม่ของฉันอีกต่อไป พึ่งพาตัวเองเพื่อหารายได้พิสูจน์ตัวเอง แต่ฉันยังทำไม่ได้ ฉันไม่ใช่คนประเภทที่ต้องทนกับความยากลำบากและอดทนต่องานหนัก ฉันไม่สามารถทำงานทางกายภาพแบบนี้ได้จริงๆ ฉันขอโทษจริงๆที่ทำให้นายลำบากใจ ทำป้ายร้านแต่ขอโทษครับ ดังนั้นหลินยี่หยิบซองจดหมายหนาๆจากกระเป๋าของเขาออกมาแล้วยื่นให้ผู้จัดการร้าน นี่คือค่าตอบแทนของฉันสำหรับร้าน ได้โปรดอย่าปฏิเสธผู้จัดการร้าน เมื่อเห็นซองจดหมายหนาๆวางอยู่ตรงหน้าเขาผู้จัดการร้านดูมึนงงและเขายังไม่ตอบสนองเกิดอะไรขึ้น มันคืออะไร คุณเป็นคนรวยรุ่นที่สอง มาทำงานที่ร้านฉันเพียงเพื่อสัมผัสชีวิต แล้วรู้สึกว่าชีวิตนี้มันยากลำบากเลยไม่อยากสัมผัส คุณช่างมีพรสวรรค์จริงๆ ผู้จัดการร้านรู้สึกหมดหนทางกับชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขา อย่างไรก็ตามทุกคนยอมรับความผิดพลาดของเขาและขอโทษแล้ว และใช้เงินชดเชยความสูญเสียของเขาอย่างจริงใจ ดังนั้นเขาจึงพูดอะไรไม่ออก บทไม่ค่อยดีแต่บุคลิกค่อนข้างดี มันกลายเป็นแบบนี้ ฉันบอกว่าทำไมนิสัยของคุณถึงแตกต่างจากคนอื่น ผู้จัดการร้านกล่าวว่า ส่วนค่าตอบแทน ก็ไม่จำเป็นไม่ได้เสียหายอะไรมาก ทุกคนต่างก็มีชีวิตของตัวเอง ถ้านายใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้ก็กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองซะอย่าเลือกผิดเพราะหงุดหงิดใจชั่วขณะ ชีวิตยืนยาว ถ้านายไม่เรียนรู้ที่จะอดทนมันก็ยากที่จะดำเนินต่อไป ผู้จัดการร้านไม่เพียงแต่ให้อภัยหลินยี่อย่างไม่เห็นแก่ตัวแต่ยังปฏิเสธค่าตอบแทนของหลินยี่ด้วยสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับเขาผู้มีประสบการณ์มากมายในชีวิตเงินเป็นสิ่งที่อยู่นอกร่างกายของเขา สิ่งสำคัญคือต้องสามารถเห็นชายหนุ่มหันศีรษะกลับไปที่ฝั่งซึ่งโล่งใจมาก มุมตาของหลินยี่สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของรันเพื่อออกจากที่นั่งเขารู้ว่าเขารอช้าไม่ได้แล้วและความล่าช้าใดๆจะสร้างปัญหาได้ ดังนั้นเขาจึงยัดเงินเข้าไปในมือของผู้จัดการร้านอย่างเด็ดขาดและพูดอย่างจริงใจว่าผู้จัดการร้าน ฉันทำให้คุณขาดทุนถ้าฉันไม่ชดเชยให้คุณฉันจะรู้สึกผิด นอกจากนี้ซาโต้คุงยังช่วยฉันส่งคำสั่งที่ควรจะเป็นของฉันและขอโทษลูกค้าสำหรับความประมาทลินอเลอร์ของฉัน ฉันไม่มีหน้าเจอเขาอีกแล้วจริงๆและค่าตอบแทนสำหรับเขาอยู่ที่นี่แล้ว โดยไม่รอให้ผู้จัดการพูดอะไรหลินยี่ผลักผู้จัดการไปที่รถส่งของและพูดว่าผู้จัดการคุณไม่ต้องปฏิเสธเงินจำนวนนี้ไม่ใช่สำหรับฉันแต่ให้คุณซาโต้ เมื่อเห็นความเพียรของหลินยี่ผู้จัดการร้านก็ไม่ปฏิเสธเขาประทับใจมากคนรวยรุ่นที่สองนี้นิสัยค่อนข้างดี แล้วฉันจะมอบเงินสำหรับซาโต้ ถ้าว่างก็มานั่งที่ร้านได้ ผมจะมาแน่นอนเมื่อผมมีเวลา หลินยี่พยักหน้าจากนั้นมองดูผู้จัดการร้านที่ขับรถออกไป ในเวลานี้รันเดินออกจากร้านและเธอเห็นผู้จัดการร้านใจดำกำลังขับรถออกไป เฮ้สวัสดีรอสักครู่ เมื่อรันเห็นเขาจะปล่อยให้เขาไปแบบนี้ได้อย่างไร หลังจากตะโกนไปสองครั้งอีกฝ่ายก็ยังไม่มีทีท่าจะหยุดเมื่อรันกำลังจะวิ่งไล่ตามเธอจะขอร้องเพื่อทวงความยุติธรรมให้หลินยี่ อย่างไรก็ตามเธอถูกหลินยี่หยุดไว้ หลินยี่หยุดเธอและเกลี้ยกล่อมรันลืมมันไปลืมมันไปซะ บทที่ 48 นี่จะลืมไปได้อย่างไร รันกล่าวอย่างไม่พอใจ เขาละเมิดกฎหมาย เขาจะรับค่าจ้างที่เขาส่งให้นายได้อย่างไร ถึงจะโดนปรับก็หักเงินเดือนเดือนหน้าได้ใช่ไหม เขาทำมากเกินไปแล้วเขาจะหักเงินเดือนพนักงานได้อย่างไร หลินยี่ไม่เพียงแต่จับมือของรันวางมือบนหลังของเธอและตบเบาๆ ลืมมันลืมมัน หลังจากทั้งหมดมีบางอย่างผิดปกติกับฉัน หลินยี่ปลอบรันขณะที่ดึงเธอกลับเข้าไปในที่นั่งร้านกาแฟ ฉันจะพูดได้อย่างไรว่าฉันทำลายลายร้านค้าของคนอื่น ทำลายชื่อเสียงของพวกเขา ธุรกิจโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการจัดส่งต้องซื่อสัตย์มาก ผู้จัดการร้านจะหักงานของฉันได้ เพื่อเกลี้ยกล่อมเขาหลินยี่ผลักรันกลับไปที่ตำแหน่งเดิมและพูดว่า นอกจากนี้ความผิดเดิมอยู่กับฉัน อัญประกาศคู่ นาย รันจับคางของเขาและมองไปที่หลินยี่พึมพำ เพราะนายคิดถึงคนอื่นมากเกินไป นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนายถึงถูกรังแก ทะเลาะกันน้อยลงไม่ใช่เหรอ หลินยี่มองไปที่กาแฟราวกับว่าหลงทางในความทรงจำเขาเช็ดรอยยิ้มจางๆที่มุมปากแล้วพูดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญมากอะไรก็ตามที่สามารถแก้ไขได้ด้วยคำขอโทษและเงินจะแก้ได้ง่าย เมื่อเห็นความทรงจำบนใบหน้าของหลินยี่รันก็อยากรู้อยากเห็นมากเธออยากรู้จริงๆว่าหลินยี่ผ่านอะไรมาบ้างเพื่อทำให้เขาอ่อนโยนและใจดีหืมอย่าไปพูดถึงมัน หลินยี่ข้ามหัวข้อเขามองดูนาฬิกาแล้วพูดว่าค่ำแล้ว ไปกินข้าวด้วยกันไหม รันย่อมไม่ปฏิเสธคำเชิญของหลินยี่ ด้านหนึ่งเพื่อประโยชน์ของเขาเองเขาไม่ลังเลเลยที่จะถูกผู้จัดการร้านใจดำดุและหักค่าจ้างของเขา ด้านหนึ่งรันไม่ต้องการกลับบ้านเร็วนักเมื่อเธอกลับถึงบ้านเร็วขนาดนี้พ่อของเธอจะถามคำถามอย่างแน่นอน รันไม่ต้องการให้เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุโด ในทางกลับกันรันก็ต้องการหาใครสักคนเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความคิดของเธอเอง จากการพิจารณา3ประการรันให้คำตอบมีร้านอาหารดีๆอยู่ใกล้บ้านฉัน ถ้างั้นไปกันเถอะ ก็ขณะที่หลินยี่กำลังพูดอยู่เขาก็สังเกตเห็นชุดส่งของบนร่างกายของเขา เขาพูดอย่างเขินอาย แต่ก่อนหน้านั้นฉันต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่เป็นไร รันพยักหน้า หลินยี่กล่าวว่าร้านอาหารอยู่ใกล้บ้านของเขา ดังนั้นรันจึงกลับบ้านโดยธรรมชาติกับหลินยี่ ระหว่างทางกลับบ้านทั้งสองคุยกันแบบสบายๆ เมื่อเห็นรถบัสกำลังขับหลินยี่กล่าวว่าเมื่อเขาขึ้นรถบัสเขาถูกขโมยกระเป๋าสตางค์ของเขา จากนั้นผู้คนที่สถานีตำรวจใกล้เคียงบอกให้เขาไปหยิบกระเป๋าเงินของเขา แต่เงินในนั้นหายไป รันกล่าวว่าเธอมีประสบการณ์เดียวกัน แต่ขโมยไม่ประสบความสำเร็จเธอจับเขาและส่งไปที่สถานีตำรวจ หลินยี่แสดงความชื่นชมในทันที เมื่อเห็นร้านไอศกรีมยอดนิยมหลินยี่กล่าวว่าเขาไม่ได้กินไอศกรีมเป็นเวลานาน ครั้งสุดท้ายที่ฉันกินคือไอศกรีมวานิลาจากอิเคบุคุโระ ฉันไม่รู้ว่าไอศกรีมนี้เป็นอย่างไร รันกล่าวว่าไอศกรีมช็อกโกแลต TARM ในกินซ่าก็อร่อยและมีขนาดกำลังพอดี หลินยี่บอกว่าเขาต้องการลิ้มรสมันและรันก็บอกว่าเธอจะไปด้วยกันในครั้งต่อไป จุลภาคจุลภาค ในระยะสั้นภายใต้การควบคุมของหัวข้อของหลินยี่ทุกครั้งที่รันประสบความสำเร็จในการเข้าร่วมเมื่อหลินยี่พบว่ารันไม่มีอะไรจะพูดในหัวข้อนี้เขาก็เปลี่ยนหัวข้ออย่างรวดเร็ว ดังนั้นไม่เพียงแต่รันจะไม่รู้สึกเบื่อระหว่างทางแต่กลับรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก เห็นได้ชัดว่าเป็นการเดินทางครึ่งชั่วโมงแต่เธอรู้สึกว่าใช้เวลาเพียง10 นาทีกว่าจะมาถึงเร็วมาก ผลที่ได้คือรันรู้สึกสบายมากและเธอรู้สึกว่าจะไม่มีปัญหาที่จะเดินแบบนี้ต่อไป หลังจากมาถึงบ้านของหลินยี่อีกครั้งรันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมึนงงเล็กน้อย เมื่อสัมผัสที่เกิดเหตุรันจำได้อย่างควบคุมไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น จนถึงตอนนี้รันรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเหลวไหลมากและเธอมีความสัมพันธ์กับโซโนโกะและหลินยี่ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นฉันกลัวว่าบุคลิกที่เย็นชาของหลินยี่จะไม่คุ้นเคยกับอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วใช่ไหม สิ่งนี้ทำให้รันนึกถึงวลีหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งการประชุมในญี่ปุ่นหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งการประชุมหมายถึงโชคชะตา รันรู้สึกเสมอว่าเธอและหลินยี่มีชะตากรรมที่อธิบายไม่ได้ มิเช่นนั้นจะมีทางแยกมากมายระหว่างเธอกับตัวเขาเองได้อย่างไร ถ้าหลินยี่ได้ยินสิ่งที่รันพูดในใจเขาจะบ่นว่าที่ใดในโลกที่มีโชคชะตามากมายมันไม่ใช่ทั้งหมดเป็นเพราะความพยายามของฉัน หลินยี่ไม่รู้ว่ารันกำลังคิดอะไรอยู่แต่เขาไม่สามารถเดาสถานการณ์ทางจิตใจของอีกฝ่ายได้ในขณะนั้น และในขณะเดียวกันเขาก็ประหม่าและไม่สบายใจ เขาก็มีอารมณ์บางอย่างเช่นกัน อันที่จริงไม่ยากเกินไปที่จะคาดเดาที่นี่คือที่ที่รันสูญเสียร่างกายของเธอ ไม่ว่ามันจะเป็นใครการเห็นที่ที่เสียครั้งแรกของเธอจะดูไม่เป็นธรรมชาติเล็กน้อย และในขณะเดียวกันเธอจะมองย้อนกลับไปสถานการณ์ในตอนนั้น บทที่ 49 จนถึงตอนนี้แผนได้ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบ หลินยี่ประสบความสำเร็จในการพารันกลับบ้าน หากเขาต้องการผลักดันรันสำเร็จเขาต้องปล่อยให้เธออยู่ที่นี่ ไม่เช่นนั้นหลังจากออกไปกินข้าวแล้วจะหาข้ออ้างที่เหมาะสมในการปล่อยให้เธอและตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอิสระได้ยาก ความจริงได้บอกกับเราด้วยเม็ดเกาลัดนับไม่ถ้วนที่ถูกอ้างถึงนับครั้งไม่ถ้วนว่าสิ่งที่ผู้ชายและผู้หญิงต้องการเกิดขึ้นจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อผู้ชายและผู้หญิงอยู่ตามลำพัง เธอนั่งตรงนี้ก่อน หลินยี่นำแก้วน้ำไปให้รันดื่มและพูดว่าฉันจะไปที่ห้องและเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โด รันพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง เธอบริสุทธิ์เธอยังไม่รู้จักผู้ชายเพื่อประโยชน์ของผู้หญิงคนสุดท้าย เธอสามารถเพิ่ม IQ ของเธอได้ ตอนนี้เธอถือว่าหลินยี่เป็นคนใจดี เธอไม่ได้ป้องกันเขามากนักและเธอยังคงนึกถึงความอ่อนโยนของอีกฝ่ายหนึ่งในตอนนี้ หลินยี่ออกจากห้องอย่างรวดเร็วแต่แทนที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเขากลับถือชุดเสื้อผ้า เขาพูดอย่างเขินอาย รันขอฉันอาบน้ำหน่อยได้ไหม วันนี้ฉันเหงื่อออกมาก แน่นอน รันไม่ได้สนใจโดยธรรมชาติเธอยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลนายใช้เวลาของนายได้เต็มที่เลย เข้าใจแล้ว ในตู้เย็นมีขนมอยู่บ้างถ้าหิวก็เอาไปกินได้ หลินยี่พูดขณะเดินไปที่ห้องน้ำรออีกแปปอ รันพยักหน้าอย่างจริงจัง หลินยี่เข้าไปในห้องน้ำและเริ่มอาบน้ำ ในห้องน้ำ น้ำเย็นตบเขาอย่างดุเดือด หลินยี่ค่อยๆเช็ดร่างกายของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กลองเล็กๆน้อยๆในใจของเขา ไม่ชัดเจนพอที่เขาสมควรได้รับคำใบ้ของเขาเอง ไม่ว่ารันจะไปเปิดตู้เย็นหรือไม่ แผนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอย่างที่เขาคิดได้ไหม หากรันอยู่ในอารมณ์ต่ำหมกมุ่นอยู่กับบรรยากาศแห่งความเศร้า ไม่มีเวลาคิดเรื่องต่างๆมากเกินไปและไม่มีความตั้งใจที่จะกินขนมเพื่ออิ่มท้อง ทุกอย่างที่เขาเตรียมมาอย่างดีอาจถูกครอบงำได้ เทพีแห่งโชคครั้งนี้ครั้งเดียวเองจะช่วยได้ไหมล่ะ หากเป็นเช่นนี้คราวหน้าฉันจะไม่พูดให้ร้ายเจ้าเด็ดขาด แม้ว่าห้องน้ำจะเป็นห้องเดี่ยวและปิดสนิทแค่รู้ว่าเพศตรงข้ามกำลังอาบน้ำอยู่ก็เพียงพอที่จะทำให้คนคิดได้ นับประสารันและหลินยี่มีความสัมพันธ์กับพวกเขาและพวกเขายังคงมีความสัมพันธ์กับสถานที่นี้ สิ่งนี้ทำให้รันไม่อยากคิดว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น มันจะเกิดขึ้นเองทั้งหมด ด้วยความคิดที่ไม่ดีต่อสุขภาพรันตบแก้มของเธออย่างรวดเร็วพึมพำอย่างไร้ยางอายคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เธอคิดถึงเรื่องนี้ รันวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อหันเหความสนใจของเธอ หลินยี่เพิ่งพูดว่ามีขนมอยู่ในตู้เย็นใช่ไหม หลังจากรอที่เกิดเหตุเป็นเวลานาน ท้องของเธอก็หิวเล็กน้อย รันลุกขึ้นจากโซฟาเปิดชั้นเก็บความเย็นของตู้เย็นและพบบิสกิตช็อกโกแลต เมื่อเธอหยิบมันออกมากินไส้เธอสังเกตว่ามีผักอยู่ในตู้เย็น รันคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเปิดช่องแช่แข็งและพบว่ามีสเต็กอยู่ในตู้เย็น ใช่ หลินยี่จะทำอาหารเอง รันจำได้ว่าหลินยี่จะทำอาหารและทักษะการทำอาหารก็ค่อนข้างดี เมื่อกี้เขาถูกผู้จัดการร้านใจดำหักเงินเดือน รันมีค่าควรแก่การรับรองของนางฟ้า เธอสวยและใจดี เมื่อเธอคิดถึงสิ่งนี้จู่ๆก็มีความคิดอื่นๆเข้ามาหาเธอ หลินยี่จะใช้เงินมากเกินไปที่จะออกไปกินในภายหลัง เนื่องจากมีส่วนผสมในตู้เย็นควรทำที่บ้านจะดีกว่า ทานข้างนอกจะดีแค่ไหนให้แสดงความจริงใจเมื่อทำกินเองดีกว่า เพื่อปลอบประโลมตัวเองเขาไม่รีรอที่จะปล่อยงานแต่ถูกเจ้านายตำหนิและหักเงินเดือน ทำอาหารให้เขากินเองดีไหม หลังจากคิดถึงเรื่องนี้ความคิดของรันในการทำอาหารของหลินยี่ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เธอเดินเข้าไปในครัวดูก็พบว่าเครื่องปรุงรสหมดแล้ว เธอไม่รีรอในตอนนี้ถอดเสื้อคลุมผูกผ้ากันเปื้อนหยิบส่วนผสมออกจากตู้เย็นและเริ่มทำอาหาร ผีดเรียกหลินยี่สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเปิดประตูห้องน้ำด้วยความคาดหวัง ก่อนออกจากห้องน้ำหลินยี่ได้ยินเสียงมีดทำครัวสับสับสับถูกตัดบนเขียงตามด้วยเสียงฟู่ของผักที่หั่นเปิดออก ใช่หลินยี่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้และชี้ไปในอากาศเพื่อระบายความตื่นเต้นของเขา หลังจากเสร็จสิ้นการเฉลิมฉลองที่ประสบความสำเร็จอย่างเงียบๆหลินยี่ก็ถูใบหน้าของเขาเพื่อทำให้สงบอีกครั้ง เขาออกมาจากห้องน้ำอย่างสบายๆแล้วถามว่าหือทำไมมีเสียงล่ะ หลังจากเดินไปสองก้าวและเห็นห้องครัวหลินยี่พูดด้วยใบหน้าตะลึงรัน เธอกำลังหั่นผักใช่รันใช้มีดทำครัวจัดการกับส่วนผสมอย่างเชี่ยวชาญและใช้เวลาสักครู่เพื่อดูหลินยี่และยิ้มฉันเพิ่งเปิดตู้เย็นและเห็นว่ามีส่วนผสมฉันคิดว่าฉันควรทำอาหารด้วยตัวเอง นอกจากนี้การกินนอกบ้านก็มีราคาแพงและรสชาติอาจไม่อร่อย นั่นสินะ ฉันจะช่วยหลินยี่พับแขนเสื้อและเดินไปที่ห้องครัว ไม่เป็นไรขอบคุณรันมองดูหลินยี่เข้ามาเธอใช้ร่างกายของเธอเพื่อปิดกั้นเขาไม่ให้เขาเข้ามาและกล่าวว่าฉันจะทำมันคนเดียว แค่นั่งลงและรอทักษะการทำอาหารตามปกติของฉัน ร่างกายที่อ่อนนุ่มกดทับร่างกายของเขา กลิ่นหอมเฉพาะตัวของหญิงสาวสวยลอยเข้ามาในจมูกของเขา และเสียงระฆังอันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์ก็ดังขึ้นในใจของเขาทันที หลินยี่เคยอ่านประโยคนี้บนอินเทอร์เน็ตครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณคุณใส่ชุดแต่งงานในใจฉัน เขารู้สึกว่าประโยคนี้เหมาะสมมากในขณะนี้ ด้วยการสัมผัสเพียงเล็กน้อยหลินยี่ได้พัฒนาความปรารถนาอย่างไม่รู้จบในการปกป้อง และมีความต้องการที่จะกอดรันไว้ในอ้อมแขนของเขาและถูเธอ คำว่าพิเศษชัดเจนขึ้นในใจของเขา บทที่ 50 ความปรารถนาเป็นแรงผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าของมนุษย์และหากควบคุมไม่ได้มันก็เป็นที่มาของความเสื่อมโทรมของมนุษย์ด้วย หลินยี่ไม่ได้บอกว่าเขาควบคุมความปรารถนาของเขาได้100%แต่อย่างน้อยเขาก็สามารถควบคุมตัวเองได้ ชัยชนะอยู่ตรงหน้าเขาแล้วและเขาจะไม่ทำให้สถานการณ์ที่ดีเสียไปเพราะแรงกระตุ้นชั่วขณะและแพ้ทุกเกม หลังจากตั้งสติได้แล้วหลินยี่เตือนว่าด้วยส่วนผสมมากมายถ้าเธอจัดการกับส่วนผสมเพียงอย่างเดียวฉันเกรงว่าจะใช้เวลามากฉันจะช่วยให้เธอจัดการกับพวกนี้เองรันมองไปที่ส่วนผสมและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเธอลังเลแล้วยื่นมีดให้หลินยี่และพูดว่าถ้าอย่างนั้นได้โปรดช่วยฉันจัดการกับส่วนผสมฉันจะรับผิดชอบการทำอาหารแต่เพียงผู้เดียวนายอย่ามายุ่งได้หลินยี่เห็นด้วยอย่างง่ายดายนี่เป็นวิธีให้รันแสดงความคิดของเธอเองเขาจะไม่เข้าไปแทรกแซงและทำลายความคิดของเธอ ทั้งหมดที่เขาต้องทำคือเพลิดเพลินไปกับหัวใจดวงนี้และตอบสนองต่อมันสำหรับคำตอบไปนั้นโดยไม่บอกว่าทุกคนเข้าใจ หลังจากที่หลินยี่หยิบมีดทำครัวจากความล้มเหลวของรันเขารู้สึกถึงความคุ้นเคยที่อธิบายไม่ได้ หลินยี่รู้ว่าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นจากความเฉลียวฉลาดและเข้ากับเอฟเฟกต์ของการทำอาหารขั้นพื้นฐาน มีการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันในหัวใจของเขาและแรงกระตุ้นที่จะบังคับเขาไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป โยนมีดทำครัวขึ้นไปและหลังจากหมุนมีดทำครัว360 องศาแล้วฝ่ามือก็จับที่จับของมีดได้อย่างแม่นยำ ปล่อยให้มีดทำครัวตกลงไปโดยไม่ลังเลสับส่วนผสมอย่างดุเดือดและแยกออกอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เสียงหั่นผักของสับสับสับค่อนข้างปกติซึ่งทำให้การหั่นผักดูเป็นความเพลิดเพลินที่แตกต่างออกไป อัศจรรย์แม้ว่าเธอจะเดาว่าทักษะการใช้มีดของหลินยี่จะไม่เลวแต่รันก็ไม่ได้คาดหวังว่าทักษะการใช้มีดของเขาจะเก่งมาก เธอเป็นแม่ครัวโดยธรรมชาติและมันไม่ง่ายเลยที่จะแบ่งส่วนผสมออกเป็นรูปทรงที่มีขนาดเท่ากันอย่าว่าแต่มีดของหลินยี่เลยเชฟธรรมดาทำไม่ได้ นายฝึกมาหรือเปล่ารันอดไม่ได้ที่จะถามหลินยี่พยักหน้าและยอมรับโดยไม่ลังเลฉันเคยทำงานในครัวแบบเปิดมาก่อนสิ่งที่ฉันสนใจคือการให้ลูกค้าเห็นกระบวนการทำอาหารทั้งหมดฉันรับผิดชอบหลักในการแปรรูปส่วนผสมฉันต้องการได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมฉันก็เลยทำงานดอกจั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 นมีดในระหว่างการสนทนาหลินยี่ได้แปรรูปส่วนผสมแล้วหลังจากใส่ลงในจานแล้วเขาก็เริ่มทำงานกับส่วนผสมต่อไป หลินยี่ถามรันเธอทำอาหารในบ้านของคนอื่นบ่อยไหมนี้มันไม่ใช่รันไม่ได้ชื่นชมทักษะการใช้มีดของหลินยี่อีกต่อไปแล้วเธอก็เริ่มล้างส่วนผสมที่นั่นด้วยบางครั้งแต่ยังช่วยคนอื่นๆในการเริ่มต้นดังนั้นนี่เป็นครั้งแรกของฉันในบ้านของใครบางคนถ้าฉันไม่ทำทีหลังก็กินไม่เป็นไรมีคนทำอาหารให้ฉันเป็นพิเศษฉันรู้สึกขอบคุณมากหลินยี่กล่าวว่าเพราะความตั้งใจนี้ฉันจึงพอใจก่อนที่จะกินรันรู้สึกเขินอายเล็กน้อยที่หลินยี่ถ้าไม่ใช่เพราะฉันยานคงไม่โดนผู้จัดการร้านดุหรอกลืมไปเถอะอย่าพูดถึงเรื่องไม่มีความสุขเหล่านี้เลยบรรยากาศดีมากรันไม่อยากพูดถึงเรื่องวุ่นวายอีกต่อไปเธอพูดว่านายรู้ไหม หลินยี่นายน่าทึ่งจริงๆ ไม่เพียงแค่น่าทำอาหารเองได้แต่นายยังทำอาหารได้อร่อยมากอีกด้วย พ่อของฉันทำอาหารเก่งมากฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย ถ้าอย่างนั้นอาหารจานร้อนพื้นฐานน่าจะดีไหม ไม่ยากแค่ใส่จานลงในหม้อแล้วทอด2ครั้ง ไม่ครั้งสุดท้ายที่เขากำลังอุ่นอาหาร เขาวิ่งไปดูทีวีตอนที่มันร้อนไปครึ่งหนึ่ง ฉันกลับบ้านมาและเห็นว่าไม้พายกลายเป็นคาร์บอน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ครั้งสุดท้ายที่ฉันไปเข้าร่วมค่ายฝึกคาราเต้3วันพ่อกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บ้านเป็นเวลา3วัน ฉันรับใช้เขาจริงๆ พูดคุยขณะทำอาหาร บรรยากาศกลมกลืนกันสร้างบรรยากาศแบบบ้านๆ หลินยี่แสดงความพึงพอใจกับสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าฉากที่ออกแบบมาอย่างดีของเขาจะมีบทบาทในแผนสำเร็จ หลินยี่เหลือบไปที่รันปากของเธอก็ยกขึ้นเล็กน้อย การแสดงออกเล็กๆน้อยๆเหล่านี้บนใบหน้ามนุษย์จะไม่มีวันหลอกลวงผู้คน เห็นได้ชัดว่าเธอหมกมุ่นอยู่กับบรรยากาศนี้ แม้ว่าเธอจะจดจ่ออยู่กับการทำอาหาร เธอก็ยิ้มอย่างมีความสุข ซึ่งหมายความว่าหลินยี่เลือกทิศทางกลยุทธ์ที่ถูกต้อง กลยุทธ์ของโซโนโกะคือเริ่มจากโลกที่เธอไม่เคยสัมผัสและสร้างความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ซึ่งทำให้หัวใจของเธอแตกสลายได้สำเร็จ นั่นเป็นเหตุผลที่หลินยี่เลือกใช้องค์ประกอบของการแข่งรถเป็นจุดเริ่มต้นและแสดงความรุนแรงเล็กน้อยเพื่อช่วยเธอพัฒนาอะดรีนาลีนของเธอแล้วพาเธอไปยังที่เงียบๆในท้ายที่สุดประสบการณ์ใหม่ที่เกิดจากโลกที่ไม่รู้จักสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบความเหงาของชายหญิงและความประทับใจที่ดีของโซโนโกะต่อหลินยี่ประกอบกับปัจจัยหลายอย่างในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในการจัดการโซโนโกะ แล้วรันล่ะหลินยี่ไม่ได้ใช้กลยุทธ์พิเศษเกินไปเมื่อทำคะแนนให้กับเธอ รันแตกต่างจากโซโนโกะเธอเป็นเด็กจากครอบครัวธรรมดาเฉพาะเจาะจงมากขึ้นก็คือครอบครัวที่มีผู้ปกครองคนเดียว ส่วนใหญ่เธอโตมากับพ่อของเธอแม้ว่าเอริไม่ได้เพิกเฉยต่อเธอแต่เธอก็ไม่สามารถอยู่กับรันได้เป็นเวลานานการขาดความรักของแม่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โชคดีที่การปรากฏตัวของโซโนโกะด้านหลังทำให้รันเต็มไปด้วยความรักของมารดา ครอบครัวเดิมไม่สมบูรณ์เมื่อรันอยู่คนเดียวเธอมักจะมีอารมณ์อ่อนไหวนี่เป็นอาการทั่วไปของความไม่มั่นคง ดังนั้นแทนที่จะให้รันมีบรรยากาศโรแมนติกจะดีกว่าถ้าทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย บรรยากาศของบ้านคือการแสดงออกถึงความปลอดภัยที่ดีที่สุด เนื่องจากอารมณ์ที่มีความสุขของรันมาถึงเธอจึงชอบความรู้สึกปลอดภัยที่หลินยี่นำมาให้เธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเปรียบเทียบที่ไม่น่าเชื่อถือใหม่ความรู้สึกปลอดภัยนี้ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เชื่อถือใหม่